แถวนี้มีร้านมิชลินอยู่ที่หนึ่งฉันจองโต๊ะเอาไว้แล้วตอนเย็นไปกินข้าวกัน
ครับ
ออกไปอีกเหรอ ไม่ใช่ไปร้านอาหารมิชลินอะไรคะทั้งแพงทั้งเวอร์วังคุณทำอาหารเรื่อยเปื่อยอยู่ที่บ้านไม่ดีกว่าเหรอ
คุณรู้สึกว่าหาความเดือดร้อนกลับมาไหมครับ
ไม่ค่ะ ตอนเย็นฉันทำเอง
ครับ
ฉันขึ้นข้างบนก่อนนะ ไปเปลี่ยนเสื้อผ้า
เฮ้ย อืม
เป็นยังไงบ้าง ไม่อร่อยใช่ไหม
ผมคิดว่าโอเคแล้วอร่อยมากครับ
พี่
อืม
ต่อมรับรสของพี่เปลี่ยนไปเป็นแปลกแบบนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่
อะไรเนี่ย ฉันไม่ได้โกรธสักหน่อยคุณจะโกรธขนาดนั้นทำไมคะ
ตอนที่ผมย้ายเข้ามาคุณรำคาญเหมือนกับเธอไหม
พอๆกันค่ะ โอเคค่ะโอเค คุณมีมารยาทมากกว่าเธอ
อืม
อย่าโกรธเลยนะนอนเถอะ
อืมนอนนอนนอน อืม
ความจริงฉันเข้าใจสภาพจิตใจของเธอแบบนี้นะฉันมีวิธีคุณวางใจเธอค่ะ
อืม คุณกำลังบอกใบ้อะไรผมหรือเปล่า
ไม่มี
อืม
ไม่มีค่ะไม่มีค่ะรีบนอนได้แล้วนอน